ครับ
เราก็ต้องสละสิทธิ์นะครับ
มัน
น้ำเม็ดมันงามขนาด
เออ เออสุมาเถอะครับสุมาเถอะ เอามาละ ไปแล้ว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 
อ๋อโดด อ๋อโดดโอ้โดดสองรอบ
Zoning Fishing Channel ดูแล้วอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ
มา มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วมีไซส์ครับมีไซส์ สวัสดีครับ สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับก็ตอนนี้นะครับประมาณตีสี่นะครับสี่สิบนาทีนะครับ เรากำลังจะ เดินทางไปเข้าหมายกันนะครับ ก็ เดี๋ยว สภาพหมายจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายดีกว่านะครับก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับ ครับผมก็เป็นอ่างของหมู่บ้านนะครับเพิ่งเปิดนะครับเป็นครั้งแรกในรอบ อ่าสามปีกว่านะครับก็ออกจะคึกคักหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูที่ได้นั่งกัน จับได้ล็อกเบอร์สามนะครับก็ ตอนนี้ เซตอุปกรณ์ เสร็จแล้วนะครับนี่เป็นสภาพหมาย ก็เยอะครับวันนี้ร้อยกว่าสาย แต่ไม่แน่ใจว่าจะมาครบกันหรือเปล่านะครับก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับผม ก็ วันนี้นะครับจะตกในระยะสามเก้านะครับก็สายเมน แปดปอนด์นะครับชิงหน้าเป็นวันนี้เลือกเป็น พี อี ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ เพราะว่า เห็นว่ามีจระเม็ดนะครับก็เพื่อเพิ่มโอกาสในการได้ตัวมันนะครับ ก็ สองตะขอ โอเคเดี๋ยวไปลุ้นนะครับ เหรอเออ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย นี่ตะเพียน มาแล้วครับประมาณประมาณ
Zoningfishingchannel หากคุณชอบตกปลามาดูทางนี้ ฝากกดติดตา
เก็บก่อนเก็บก่อนครับประมาณ
ม กดแชร์กดไลค์
ครับ
กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดทุกการแจ้งเตือนจาก Zoning Fishing Channel
อืม อืมตะเพียนอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย ตะเพียนอีกแล้ว อืมอืม อืม มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
ฝาป้อมมาคืนฝาป้อมมาคืนซุปไปไปสาม วันสี่วันมันไม่ได้สักจุด หนาวก็หนาวป่าไม่ได้
เออแต่เปงสา
ครับ
มันหันเขากินมันกินสักทุ่มเนี่ยนะ
ครับผม เขาเขากินเขาหน้าแก้วกับงู นักเยอะ ไปแล้ว
ค่ะโซนป่าตะเพียนกับโซนเนี่ย ก็รู้สึกว่าสาย พี อี นะครับปลาจะระแวงนะครับก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเป็นชิ่งหน้าเป็นสาย เอ็น นะครับ หกปอนด์ อืมสุมาเถอะครับสุมาเถอะ เออพุดละ พุดละพุดละ พุดไปนี่
พุดเลยอ่ะ
พุดครับพุดพุด อืม อืม โอ้ย เฮ้ย รถแถมพร้อม
โอ้แต่ป่านนี้จะต้องกิน
โอ้ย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  อืมปลานิลตัวแรกครับ กี่ไส้เดือน อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ครับ ไปแล้วปะ โอ้โอ้อย่าหวันอย่าหวันอย่าหวัน อย่าหวันอย่าหวันอย่าหวัน มันตึงไปดังเพี้ยหอ อืม มันไปเพียบ อุ๊บ อุ๊บเอาวิ่ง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  วิ่ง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  เอามาละ ไปแล้ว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 
นี่นี่จะไว้ไม่ใช่
ยี่สกครับ โอ้ย
ปล่อยปลา
บอกพูดครับลุด
เดี๋ยวมันมาใหม่เดี๋ยวมันมาใหม่
ลุดลุดลุด อืม อืม <laughs> วู
เอ็มร้อย เอาเอ็มร้อยขวดครั้บ
นึกว่าจะ
รอบสองครับ
ยี่สก
ต้อง
อืม อืม โอ้ยโดด อ๋อโดดโอ้โดดสองรอบ โดดงามแล้ว มันไปปุ้นทำแล้ว เปลี่ยนอาหารนะเนี่ยมันไม่ใช่กินนะ โอ้ โอ้ครับผมครับ ยิ้มสวิงกันนะ
เอาหมดเลยครับ
มันจะวิ่งอย่างล่ะมันจะยี่โศกสักหน่อยหรอ เออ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  วิ่งเห็นแล้ววิ่งเห็นแล้ววิ่งเห็นแล้ว วิ่งเห็นแล้ว วิ่งเห็นแล้ว อย่า ไปอย่าไปอย่าไป เออครับผม ขอบคุณครับ พี่จะใส่ช่างพี่บ่ เอา เอาเอาเอาใส่ช่างพี่อะ เอาเลยครับ
รุดเนาะ
เพื่อนห้ามตกกลางห้ามปล่อยนะ
<laughs> โอ้โอ้ปล่อยด้าน แล้ว ก็ พอ พอได้สนุกครับพอได้เยอะ โอเค